สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมา คัดเพศมะละกอที่ง่ายที่สุดนะคะ ไม่เสียเวลาเหมาะสำหรับคนที่ ไม่ต้องเสียเวลายุ่งยากในการไปเพาะไปคัดดอกคัดเพศ ตอนที่ออกดอกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น มะละกอที่สุกแล้วนะคะ ก็จะมีเม็ดสีดำเม็ดสีน้ำตาลเข้มเม็ดสีน้ำตาลนะคะ แต่เราแต่ทั้งหมดนี้เราไม่รู้นะคะว่า สีไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียหรือว่า เป็นเม็ดกระเทย เม็ดกระเทยเนี่ยเขาจะเรียกว่าสมบูรณ์เพศ ส่วนมากพวกมะละกอดำเนินนะคะ เขาจะนิยมเอามะละกอพันธุ์กระเทยนะคะ ไปเพาะเพื่อที่จะได้มีเนื้อเยอะเวลาเขาเอาไปตำนะคะ ไปขายมะละกอเพศกระเทยนี่เขาจะให้ลูกที่มีเนื้อเยอะนะคะอ่าส่วน วิธีการนะคะแอดก็จะนำนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ คือเอาเมล็ดมาแช่น้ำนะคะ คือเม็ดไหนที่ลอยแอดก็แอดก็จะนำ ไปทิ้งนะคะ คือจริงๆแล้วเม็ดที่ลอยน้ำนี่ก็ระบุไม่ได้นะคะ ว่าจะเป็น เพศผู้เพศเมียหรือเพศกระเทยนะคะ จากการที่หลายๆคนนำไปทดลองปลูกนะคะ ก็ ติดดอกเหมือนกัน แต่ส่วนมากเม็ดที่ลอยน้ำ จะเจอได้ในเพศผู้เยอะที่สุดนะคะ สังเกตดูนะคะ สีที่เขาลอยก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ที่เขาลอยน้ำ ส่วนเมล็ดที่จมน้ำก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ ที่จมน้ำก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ส่วนเม็ดที่จมน้ำก็ระบุไม่ได้นะคะ ว่าจะมีเพศผู้ไหม แต่ก็จะมีเพศผู้แต่จะ มีจะพบได้ส่วนน้อยนะคะ เพศผู้ที่จมน้ำส่วนมากก็จะเป็นเม็ดกระเทยแล้วก็เมล็ดตัวเมียนะคะแล้วทีนี้แอดจะมาแช่น้ำทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าแอดจะคัดเมล็ดไปตากแห้งแล้วก็นำไปปลูกนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นวิธีการที่ง่ายนะคะสำหรับ คนที่ไม่อยากเสียเวลาไปปลูกนะคะ เพราะเราจะได้มะละกอเพศ เมียแล้วก็เพศกระเทยได้เยอะที่สุด ส่วนเพศผู้อาจจะมีปะปนมาเล็กน้อยนะคะ ส่วนเวลาเราปลูกถ้าตอนที่เราที่เมล็ดที่มะละกอออกดอกนะคะเราก็รู้เพศแล้วเราก็จะถอนทิ้งเลยนะคะ เราจะไม่ปลูกต่อนะคะ ถ้าเป็นเพศผู้ เพราะว่าเพศผู้จะไม่ออกผลให้ไม่ติดผลนะคะ นี่แหละค่ะ แอดจะนำน้ำไปลงบางคนบอกว่า พอนำไปแช่น้ำ ก็ให้เอาเกลือลงไปละลาย จริงๆแล้ว ไม่จำเป็นต้องนำเกลือไปละลายนะคะ เม็ดเขาจะลอยน้ำอยู่แล้วนะคะ สังเกตดูนะคะ เม็ดที่ลอยน้ำส่วนมากจะเป็น เม็ดที่มีสีน้ำตาลอ่อนๆ ออกใสๆนะคะ ที่ที่ที่แอดคัดออกก็อาจจะมีเพศเมียแล้วก็เพศกระเทยปะปนไปก็ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นส่วนน้อยนะคะ ส่วนมากจะเป็นเพศผู้ มากกว่านะคะ แล้วก็คัดทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็จะเอาแต่เม็ดที่จมน้ำเพื่อไปตากแห้งแล้วก็ เพื่อที่จะนำเก็บไปไว้เพาะปลูกได้นะคะ การที่เรานำเม็ดมะละกอไปตากแห้งให้แห้งที่สุดนะคะ เราจะสามารถเก็บ เขาโดยที่เขาไม่ขึ้นรานะคะ ถ้าเขาขึ้นราเขาเสียนะคะ จะไม่สามารถนำไปเพาะได้นะคะ อันนี้แอดก็เลยจะมาคัดแบบเอาให้คือประหยัดประหยัดเวลาที่สุดนะคะ ที่เราจะสามารถได้เพศเมียกับเพศกระเทยได้เยอะที่สุดนะคะ อันนี้แอดก็จะตักออกจนหมดนะคะ ลักษณะของดอกตัวเมียนะคะ ดอกตัวเมียจะมีดอกทรงกลมนะคะ ลูกเขาที่ติดก็จะมีลูกกลม เนื้อจะไม่เยอะเท่า อ่า สมบูรณ์เพศนะคะ สมบูรณ์สมบูรณ์เพศนี่คือเพศกระเทยนะคะ เพศกระเทย เวลาเขาติดลูกนะคะ ดอกเขาจะ อ่า มีประมาณ ช่อหนึ่งจะมีประมาณ สองถึงสี่ ดอกนะคะ ก็จะให้ลูกประมาณ สองถึงสี่ สี่ดอก สี่ลูกนะคะ แล้วทีนี้ลูกเขาจะมีลักษณะเรียวยาวนะคะ แต่มีเนื้อเยอะนะคะ ส่วนดอกตัวผู้นะคะ ดอกตัวผู้นี่จะเป็นพวงนะคะ ดอกเขาจะเยอะมาก เป็นดอกเรียวๆเล็กๆ อันนี้เขาจะไม่ติดผลนะคะ เราก็สามารถถอนทิ้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ให้เพื่อนๆดูรูปภาพประกอบนะคะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ แอดก็จะมากรองนะคะ ใส่ตะแกรงแบบนี้ เพื่อจะนำไปตากแดด ตากประมาณสักสองแดดนะคะ ก็จะแห้ง เราก็จะสามารถเก็บได้ อันนี้เพิ่งกรองนะคะ ให้สะเด็ดน้ำแล้วแอดก็จะนำไปตากนะคะ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ เม็ดที่จมน้ำส่วนมากจะเป็นเม็ดสีดำกับเม็ดสีน้ำตาลเข้มนะคะ เม็ดสีดำจะเยอะที่สุดเลยนะคะ ก็ทีนี้นี่ก็จะเอาไปตากแดดนะคะ ตากแดดประมาณสักสองแดด ถ้าจะดีก็สามแดดก็ได้นะคะ จริงๆสองแดดก็น่าจะพอแล้วนะคะ น่าจะแห้ง ก็จะสามารถนำไปเก็บไว้ที่จะเอาไปเพาะไปปลูกได้ อันนี้ก็ได้แดดหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคน ก็แห้งเป็นบางส่วนแล้ว ก็จะตากอีกสักแดดหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวยังไงท้ายคลิปนะคะ แอดจะมีรูปภาพประกอบให้เพื่อนๆได้ดูนะคะว่าเม็ดตัวเมีย เม็ดกระเทย เม็ดตัวผู้จะออกดอกแบบไหน จะให้ผลแบบไหนนะคะ ดอกตัวเมียนะคะ มีรูปทรงยังไง ดอกกระเทย หรือดอกสมบูรณ์เพศจะมีรูปทรงยังไงนะคะ แล้วก็ดอกตัวผู้นะคะ จะมีรูปทรงแบบไหน ก็ตามภาพที่ประกอบได้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ